สบายดีอีกรอบท่านผู้ชมจ้า อย่าให้แป้ได้เดือดเด้อมาแล้วจมเห็นบ่ มาเขาบ่ข้างมาเขาถา เขาปิ้งหนูก็มานี่นะเขาสิข้างตะเวนพุ่นแหละ ได้ใจคอยแน่ว่าซั่นไปทางใดล่ะตาเงี่ยงน่ะเมียด่าไปทางใดล่ะ
โอ้ย เพื่อนเห็ดเนี่ยเพื่อนเราอาบน้ำอันนี้ก็อันนี้ก็สุก
เพิ่นด่าผัวเพิ่นน่ะมันได้ใจว่าซั่น ผัวก็จักย่างไปไสล่ะ
ถ้าเบิ่งเรื่องแบบนี้พอเราเห็นแล้วเราถาเราในบาท
เจ้ากัน เจ้าก็ นึ่งข้าวถ่าก็บ่ได้บ่เพิ่นว่าเราหาก็ขึ้นแต่เราหาก็ขึ้นแต่น้องเนาะสิ
เออได้ยินเนาะ
สิฮะ
บาทนี้เล่าอันไหนบาทนี้
พูพี่น้อง
เราถาเพื่อนเนาะ
พ่อยายแปรไปนั่งอิหยังนะหัวก็โซเตา ยังเงาะเมียยังบ่ได้คุยนำกันนะพี่น้อง ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
กูที่พาเป็ดต้นนี้แหละ
ครึ่งชั่วโมงแล้วยังบ่แล้วอยู่นะเฮ้ยโพดโพ หมอลำเรื่องสิหนีป้าตัวแหละ พอยังเงียงพอยังประจูดอีหยังอยู่เตรียมเด้อเมียสิแล้วละได้
เอาลูกก็แล้วเลยเด้อ
หึ
เป็นก็แล้วล่ะ
ลูกนั่นแล้วแหละ
เออ
โอ้ยเกิบบ่ใส่
เกิดมันขาดแล้วชื่อมาตะมือนะ
ใส่ ฮาวานไผฮาวานเมียแป้ซื้อให้มึงมื้อน่ะ
นี่นี่
น่ะสายคือขาดไวว่า
นี่มันรูดออกมีท่ากลาง
โอ
แต่ตอนนะหันนานั้น
้ ยิบเอาทากาวมันก็ได้แหละ
ที่ใช้เกิบผ้าใบไป
เออ
โอ
บอ้ก
ยอาบน้ำสระผม
บุษโตแล้วแล้ว
แต่งตัวงามๆ
แบะดีเป้งยุ
คนบ่เคยหลับรู้ค่ะเบิ่ง
ลาบบ่ได้ใส่ส้มดอกว่าซี่นี่นะ
เออ
บ่มีบ่มีหมูแดงเนาะลั่นมาใส่คือบ่ไปเก็บผัก
เอ๊ะผักหอม
อืมหอมบัวนะใส่หอมบัว จ้ำบัดนี้เอาหมักพริกมาใส่ข้าวคั่วมาใส่
คนบ่เคยหลับเชื่อเด้อ
แป้งนัวลงพี่น้องเอ้ย
บ่ตัวเด้อ
เอิ้นพอมาก่อน
ลาบหนู
เอิ้นอ้ายมึงมากินข้าวตะเวน
อืม ไปกับกูคันมึงบ่ไปกับกูสิไปไหวไหม
อืม ฮะบ่ฮดให้ เพิ่น ข้าปลูกเพชร พาด บ่ได้ปลูกให้ได้ให้เพิ่น ไปสิมา
มาโตกับเขาโตหนาหะแล้วก็พาลูกมา
บ่ได้ว่าอยากใส่บาตรเลย
อ๋อจะอยู่ใส่บาตร
เราใกล้ๆในเขาแน่เขาก็น่ะ
เฮ็ดสิเผ็ดจักหน่อยมันจัง มันจังบ่กุย อย่าโหลแล้วเด้อสีหนูน้อยเดียว โพดโพแล้วได้ ยายแปรกำลังแต่งตัวพี่น้องเอ้ย เผ็ดอยู่บ่พริกนะ อีซีลาบหนูครั้งแรกเป็นตะกิน <laughs> อีหนาวมึง
อย่าปากอย่าปากเซยอยู่
ตะกินบ่ได้สู
อย่าปากเซยอยู่
อ่ะฮีเผ็ดเด้อเฮ้ยมาหากิน
ยังยัง
วงดนตรีสีน หมอลำเรื่องสิหนีป้าโตค่ะ
อย่าปากอย่าปากเซยเซยเซย
ไปตะเวียงตะเว้นก็ได้นั่งอยู่ใน ก็ได้เห็นชัดเจน ไปลืมแฮเด้อ มันปล่อยเด้อ เป็นได้เฮ้ย จางเข้มเด้ แซ่บบ่ โอ้ สายมึงไปเอิ้นพ่อมึงฮอดสาย เงินพี่อ้ายมึงละบ่
ไปได้มึงมากินข้าว
นาน
ข้าวยังไงข้าวยังว่าจะใส่
เอามาสวยอีเพจไปเอามาสวยหนึ่งแตงเฮงเลย
แม่ เอาไปไหว้อะ
เอาข่าวมาสวยพี่อ้าย เจ้านี่ยาแปรศูนย์เจ้าอยู่หัน เอา อุ้ย คนอยู่ในนี่ก็ยังขึ้นมา
ไปได้ยังไงไม่มีค่า ป้าไป
อืม
ถ้าบ่ให้กับตามันบ่ยอมรับได้ป่ะ
ไปเลยนี่ยังวะ โอ้ยโอ้เตรียมเนี่ย
เฮ้ย เจ้าได้เตรียมแล้ว
เตรียมแล้วแล้วนี่ไปโทษกันมาบัดนี้เราไปเลย
เอายายแป้หาว่าให้เจ้ากินข้าวแล้วจังมา
นี่ให้กินกันให้ทุกให้กินเลย
อ้าว
ห่อเลย ให้ห่อ
พังแน่ตะเงียงไว้ห่อให้จะมากินอยู่พี่ โอ้เป็นตาแสบอยู่เด้อมันเห็นเบิ่งหาซีหน้าตานะ
หน้าตา
เออเนาะเฮ้ย
นัวใช่
โอ้
หน้าตาหน้าตา
อืมแซ่บแซ่บไปช่วยเขาบัดนี้
หน้าตา
แม่หน่อยหนูก็ได้
หือกูบ่ซีมซีมโลด
อืมก็มันเบื่อ
เออแล้วกันนะ
โอ้
หัวไอ้ด้า
อ่า
ไอ้ตาเริ่มอยู่
อืม
มันมีกู
เอาน้ำมาหาอยู่ มาไปเอาน้ำมาให้กูดิ ได้นะเฮ้ย ไปก็ไปทางไหน
พอยังเงียงวี่ใส่ไหล่ไก่แล้วบ่
นะ
<laughs> จองโลดสิมันสอ อืมไปหาเนี่ยสู่เขาเขาสิเย็นก่อนแหละฮะ
จองถ้วย
ใบไม้ใบตอกจ้ะ
นี่เนี่ย
อืมส่วนเขาลาบหนูแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็รอกินนะบาดนี่ป๊อทิ้ง
เมื่อไร
ฮะ
สีทายแม่พร้อมห้านี่
เออกะจักหน่อยละเช้ากับเมื่อ
สิไปแล้วลูก
ไปหั่นแหละสิพากฐินไปเล่นสไลเดอร์
ฮะ
พาอีร้อยไปเล่นสไลเดอร์
เฮาได้ซะ
ผู้ใหญ่ที่ได้แล้วไม่เห็นเคยเลย
เออ
เฮาก็อยากเล่นได้
อะ สาวพันพู้นสิ
อืมมีตีตะมีแต่อัน
หยุดมึงบังเนี่ย
อืม
มีตีช่วยแล้วมันว่า
สาวพัน
สาวบาท
สาวพันค่ะบ่มีละสาวบาทนะคะ สีสว่างตะกี้นี่สามสิบพันพู้
ว้ายมันว่าสาวบาทมันว่า
ว้าย
มันว่า
บ่มีแล้วเด้อค่ะ
มันบ่มีแต่ก็บ่มีบ่
นี่เว้ยน้องสาวตัวนั้นลงขายเครื่องได้อเฮ้ย ป้าอันนี้สุดสิเบิ่งหมอลำเรื่องนะเฮ้ย สีชมพูพะนะ
เอาผ้าห่มมา
โทษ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  ถือเพน้ำเด้อเฮ้ยมื้ออื่นใส่บาตรเฮ้ย สินบ่มีมาเกาะระวังมันเหี่ยเด้อเฮ้ย อยากเห็นยายแป้เต้นอาหารเด้อเนาะ อยากเห็นยายแป้เต้นอาหารเด้อเนาะ น้าหม่ำ มึงเคยเห็นอยู่บ่
คุณบ้านพี่กายดูบ่เฮ็ดบ่ โตเข้าไปในย่าง
เป็น
เปื้อนจนเปื้อน เจอมาเจอกับอันบ้านน้อย
พื้นเดียวนี่ก็โหด
อ่ะ
เล่นบุญท่านเห็นเพราะว่า ป้าผมอันน่ะ
ไก่หั่นนะโอ้ย มันจะเหยียบหัวพระเจ้าอะไรเนี่ย
ชา
โคตร จังบ่ย่านอะไรรอเฮ้ยกูหึนเด้ มันไก่กูหรือมึงตาย
มึงมาแม่เสี่ยวกูสิครับหัวมึง
อืมแตงแตงผ้าขาว กินข้าวแล้วก็เตรียมมื้อบัดนี้ ลาบหนูสีมืออีซีครั้งแรก ผัวเป็นคนไปหาโอ้ยดังผึ่งแหละเอื้อยกู
คน
ลูกเคยหมาน
คนบ่เคยลาบหนู
มันขวำซะเด้ออีซี
คนบ่เคยลาบหนูได้นี่
ลาบหนูสีมือกันเกียงไก่เอ้ยลาบหนูสีมือสี กันเกียงไก่ไปหาอันซันเป็นคนลาบ ที่จริงมึงกับบ่ลกพัก มากินกับพักหยังละบัดนี่บ่สิ บ่มีผักกินกับบ่ แต่ มาเฮ้ยมากินข้าวเฮ้ย นี่นะสีมืออันลูกเคยกับลูกสาวตัวนี้นะ แซ่บสุดยอดไปอีแหละสูปุ้ยแสขาจำพูนนะเฮ้ย เฮ้ยผู้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ผู้โซ่ขาขาวอีกพูดพูด พี่น้องเอ้ยงานนี่นะ ยังเห็นยายแป้เต้นอาหารเด้เนาะ เอิ้นแม่มากินข้าว
บอก
มาปะเงียงๆมา
มา
แซ่บอยู่สิ
ตาเขา
กูเพิ่นบ่กินหนูได้สิ จังได๋บ่กินแต่ได้มาบ่ได้ขี้เดียดหาบ่กิน บ่กินแต่ได้มา
บ่ขี้เดียดกะกิน
เลือกกินเลือกอาหารกินเลยน่าตายเลย
ฮะ หัว
กินทุกชิ้นทุกอย่างแล้วก็หัวตายไว้
<laughs> เอาแนวนั้นบ่ อืม
อันนี้มันแพ้เนี่ยให้กินข้าวกับเกลือ กับน้ำข้าวกับน้ำ
เออ เออ
มันจังมันจะยืน
ก็บ่ได้ขี้ยหาบ่ยังหาบ่กินบ่กินแต่ได้มา หนูนะ มาเด้อมาเด้อมากินพวกมันฮ้อนเฮ้ย
เดี๋ยวจะคือสิเนาะ ผมมาด่วนเลยทางนี้มีโซ่เลย
ประกาศด่วน
โอ้
เฮ้ยนี่คน
น้ำบ่อาบแต่งโตพี่อ้ายข่อยหะ
นี่เอาน้ำพายนี่
เออลืมลืมโอ้ อาบน้ำพาย
ถ้าเรากินน้ำจะแดก
หมูหล่อเนาะ
อืมโผลูกชายก็ได้ ย่อง
ตัดผม
ย่องพ่ออีก
ทรง ตัดผมทรง ช่วง ตัดแต่มัน
มาเถอะ
ไปกินแล้วนะ
สิไปกินอยู่พุ่นบ่
ว่าเขาก็บอกกินได้ใครว่าเรื่องนี้กัน
อ้าว อย่าแปร เอออย่าแปรสิไปกินอยู่ผู้สีจบ
คู่สินะเขาเขาไม่อยาก
ไว้กินมื้ออื่น
ชุดๆเนี่ยเขาสิเลียยาโอ้กูขี้เดียดอันนี้ได้เขาป่ะ ห้าด้วย
เต็มสุดนะพี่น้องตะเงียงแต่งโตล่ะ
อืม คิดตรงนี้อะไรที่ไม่กิน
โอ้ ยายแปรกับสูตรสีชมพู
เขาที่มาก็เหรอมีคนมา
อย่ามาว่าได้ว่าลาบสิ้นนะคนร้ายพระจหาร
โอ้โหจะต้อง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 เลย นี่
เอากะ
ไม่ต่างอะไรเฮ้ย
สิเป็นหยังก็บอกว่าอันห่อให้เด้อผัวเต็งบ่กิน
เป็นยัง
สิมากินอยู่เฮือนก็สิเป็นหยัง
เขาหามากเลยแล้ว
งัวสองโต
ดีป่ะ
เป็นไงปะ
บ่ฮู้ฮู้แต่ว่างัวสองโต
แม่พ่อแล้วได้แล้ว
เขาถามมากกันแล้ว
หลับมือนะ
เออ
นะยิง
โพด
มาพี่น้องให้เขาเด้อ
อ้าวอ้าวเซินแซ่บ
ลอยเขาเด้อลอยเด้อ
อืมเอิ้นลูกสาวกินข้าวเออ
นะสบายดีพี่น้อง
มึงเดียวกันหัวมึง
สบายดีปะลุง
เขาผ่ากันแล้ว
อืมอืม
เนาะ
กินข้าวได้ไง
อืมกินข้าวเด้อเอื้อย
หอย
อืมจัก
บัก
ทองอยู่
ห่อ
มามาเด้ออันเกิบนะเอาเกิบผ้าใบเอาเด้อ
บ่อย เด้อเด้อ
อืม
ดาบหนู
ลาบหนูอาหารแลงมื้อนี้
อาหารแรง
อันนี้สูตรพะเงียงสิไปเต้นหน้า
เขาที่มาเขาดูล้อ
ปีไก่หรือว่าปีก่อนนะ
ฮะ
ปีไก่คือปีก่อน
พ่อพี่อ้ายเจ้าก็เคยเต้นอาหารหมอลำอยู่
ปี
หัว
ไปเหยียบตีนเขาเลย
เหยียบขาเขาเนี่ย
<laughs>
อืม
แต่เป็นบ่าวบ่หรือแต่เอาเมีย
เหยียบขาเลย
บ่แล้วปีไก่ปีก่อนบนมัน
นี้
โอ้ยเห็นเอาแน่นาย
ให้ปากนั่นน่ะ
อีหลีติ
เหยียบขาเขาเลย
นาง
ไปเหยียบขาเขา
ไป
โอ้
เช็ดออกนั่น
ชนรถเขาพร้อมน่ะติ
นั่งก็ไม่นั่งไกลห้ามึงเขาเสียนะฮะ
โพด
มึงนั่งก็ได้
โพด
เหยียบขาฮะ
ถอยหลังเขาเหยียบขาเขา
เสือกันหนาวก็
เขาบ่ด่าบ่
เฮ้ย
ไปเบิ่งเอา
มึงอะไรอยู่มึงเดี๋ยว
อืม อย่าไปอ่างเนาะอ่าง
อันน่ะเฮ้ยเรือว่าจะคอในทางเก่าในพ่อมึง
ท้องไปใส่ ลาบงัว
อะไร
คอยระวังโง่ผู้
หน่วยมึงเขาได้เงินเดือนมาแล้วเงินค่านี่นี่มันจะเป็นเงินโชว์เป็นฮิว
ทางเก่าเห็นยังเขามาหายเที่ยวได้
อยากเอา ไปบอนพอร์ตเก่าเนี่ย
หมอเขามาหายเที่ยวได้ทางเก่านี่
เที่ยวแดนพู้นแหล้วเที่ยวกะ
แดนได้
เวลามันโง่
ง่วงกระทั่งเอาแลน
ไม่มึงก็เที่ยวแล้วมันเที่ยว
โง่ก็แล้วแต่เจ้า
หายเที่ยวแดนนะ
ชี้ขึ้นบ่
หน้าเด้มัน
ไม่เที่ยวให้เรียกเนี่ย
มันสิทธิ์อยู่กับเจ้าหน้าเนาะ
นั่งกินไหม
น่ะ
นั่นนั่นนั่น เรา
นะ
มันเราไป
โอ้สุดจะไปเบิ่งหมอลำเรื่อง อู้เกิบผะเฮ้ยขะน้องคือวิเฮ้ยเกิบนะ
อะไร บักมามะ โฮมนั่น
ภาพอะไรเนี่ย
อืม
เราเด่นไหม มาเอาไหม
เนียนก็ได้ว่ามันงูมันงู
แม่ง่วงกับเจ้ามีเรื่องทางไปบ่
แล้วอึ่งแล้วว่าอยู่นะ
ให้พี่น้องพอกันคลิปหน้าด้วยจ้า
จุกคนเที่ยวนะบอดป้า